ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอท่าสองยาง ขอนำเสนอผลงาน การขยายผลจิตอาสา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทชุมชนจิตอาสาดีเด่น เมืองหมอกงามล้ำ ถ้ำแสนวิจิตร ชีวิตชาวดอย บ้านแม่โพ มีชื่อเรียกอยู่สองชื่อ คือบ้านแม่โพ กับบ้านกาโก ที่มาของชื่อบ้านแม่โพ มาจากต้นโพ เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน มีต้นโพขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กลางสนามกีฬา โรงเรียนบ้านแม่โพ เลยนำชื่อต้นโพ มาเป็นชื่อหมู่บ้านแม่โพ จบจนถึงปัจจุบัน ชื่อที่สอง ชื่อบ้านกาโก มาจากไซดักปลา ซึ่งเป็นภาษากะเหรี่ยง เมื่อครั้งอดีต มีการดักปลาที่ลำห้วยแม่โพ เป็นไซดักปลาขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน จึงนำมาเป็นชื่อหมู่บ้านในภาษากะเหรี่ยง บ้านแม่โพ ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ห่างจากที่ทำการอำเภอท่าสองยาง ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีจำนวนประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คน แยกออกเป็นเพศชาย ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน และเพศหญิง ห้าร้อยสามสิบเก้า คน ลักษณะพื้นที่ของหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ราบสูง เชิงเขา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าสงวนแห่งชาติ ป่าท่าสองยาง โดยทิศเหนืออยู่ติดกับหมู่ที่หก และหมู่ที่สิบ ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ทิศใต้อยู่ติดกับหมู่ที่ห้า และหมู่ที่แปด ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ทิศตะวันออกอยู่ติดกับหมู่ที่สาม และหมู่ที่สี่ ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ทิศตะวันตกอยู่ติดกับหมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่สอง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จุดเด่นของการเป็นชุมชนจิตอาสา บ้านแม่โพ เป็นชุมชนจิตอาสาตัวอย่าง ประชาชนในหมู่บ้านเป็นแกนนำในด้านคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึก สร้างระเบียบวินัย สามารถเป็นผู้นำสำคัญในการประสานความร่วมมือ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่
ครับ สวัสดีนะครับ ผมนายนครเสือถวิลไพร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ได้น้อมนำโครงการพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ได้เชิญชวนลูกบ้านร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ด้วยความสมัครใจ โดยมีการประชุม ชุมชน ตั้งหลักตั้งหลักคติประจำใจในการทำงานด้วยจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ มีการจัดกิจกรรมมากมายในชุมชน และ นอกชุมชนด้วยจิตอาสาที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการทำงานอย่างอย่างยิ่ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงาน แม้จะมีเส้นทางไม่สะดวก จิตอาสาทุกคนก็สู้ด้วยหัวใจ ที่ต้องการทำความดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวภาอโนคุณ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ จากการเชิญชวนการประชุมของผู้ใหญ่บ้าน ให้มีจิตอาสาที่ต้องการทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เข้าร่วมโครงการในฐานะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง เล็งเห็นความสำคัญของจิตอาสา จึงเข้าร่วมกิจการกองทุนหมู่บ้าน และกิจกรรมอื่นๆ ต่อมาเห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีอย่างยิ่ง ในการพัฒนาศักยภาพในชุมชน และได้ทำบุญอีกทางหนึ่ง จึงได้เชิญชวนผู้อื่นเข้าร่วมขยายผลจิตอาสาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาจิตพนาพราย เป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้านแม่โพ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ จากการเชิญชวนของผู้ใหญ่บ้าน ให้ผู้มีจิตอาสาทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเข้าร่วมกิจการ ในฐานะ อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ซึ่งเล็งเห็นว่าโครงการจิตอาสามีความสำคัญอย่างยิ่ง ทุกกิจกรรม เช่น การทำความสะอาดรอบๆหมู่บ้าน การแจกทรายอะเบท การฉีดพ่นละอองไล่ยุงลาย การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี การป้องกันตนเองจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า และการเข้าร่วมกลุ่มอาชีพเพื่อนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน มาผลิตเป็นสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน และได้เชิญชวนผู้อื่นเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำสวยหมอกงามลำน้ำเมยตระการตาดินแดนจนม่อนดอยผาหุบเขาสง่างามเวียงวิไล ทะเลหมอกงามสมนามตำนานแม่ต้านงาใสสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเขตชายแดนไทยประติมริม ไม้ ม่อนดอยระบือชื่ออำเภอท่าสองยางระเมิงสวยงามเยืองย่างทำทางเขาสูงลมพัดลำเพย ม่อนครุยตะงานทุเลหมอกนานสุดจะเอื้อนเอ่ยพูนสุดาดังเมืองดอกไม้หมอกยามเย็นเย้ยยอดดอย